สวัสดีค่ะ ในเดือนมีนาคมนี้ แอล เอ็ม ไอ Thailand โดยกลุ่มงานนวัตกรรมการเผยแพร่ข้อมูล กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน มีเรื่องราวดีๆ ผ่านสื่อในรูปแบบการจัดนิทรรศการ ภายใต้แนวคิดที่ว่า แอล เอ็ม ไอ Exhibition สองพันห้าร้อยหกสิบห้า In Company มีนา มีเงิน สำหรับในเดือนนี้จะเป็นเรื่องราวของค่าจ้างรายอาชีพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามและรับชมข้อมูลได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าค่าจ้างกันก่อนดีกว่านะคะ ค่าจ้างตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา ห้า ให้คำจำกัดความไว้ว่า ค่าจ้างหมายถึงเงินที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน จ่ายเป็นค่าตอบแทนในการทำงานตามสัญญาจ้าง สำหรับระยะเวลาการทำงานปกติ อาจจะเป็นรายชั่วโมง รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือระยะเวลาอื่นๆที่ตกลงกัน หรือจ่ายให้โดยคำนวณตามผลงานที่ลูกจ้างทำได้ ในเวลาทำงานปกติของวันทำงาน และให้หมายความถึงเงินที่นายจ้างจ่ายให้แก่ลูกจ้างในวันหยุด และวันลาที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงาน แต่ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ค่าจ้างอาจหมายถึงค่าตอบแทนจากนายจ้างทุกรูปแบบด้วยค่ะ กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงานได้ทำการศึกษาค่าจ้างรายอาชีพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ข้อมูลจากการให้บริการของกรมการจัดหางานทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ศึกษาอัตราค่าจ้างของแต่ละอาชีพที่สถานประกอบการแจ้งความต้องการผ่านหน่วยงานต่างๆ สอง ศึกษาอัตราค่าจ้างสูงสุด ต่ำสุด และค่าเฉลี่ยของแต่ละจังหวัด จำแนกตามลักษณะต่างๆของการจ้างงาน และ สาม เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการนำไปวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดแรงงานในอนาคตอีกด้วยค่ะ สำหรับในตอนที่หนึ่งนี้จะเป็นเรื่องราวของค่าจ้างรายอาชีพปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามและรับชมข้อมูลได้เลยค่ะ ค่าจ้างในภาพรวมทั่วประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นดังนี้นะคะ ค่าจ้างต่อชั่วโมง สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ ค่าจ้างต่อวันสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และต่ำสุดจะอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม บาทค่ะ ส่วนค่าจ้างต่อเดือนสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท และต่ำสุดจะอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เมื่อจำแนกค่าจ้างตามภูมิภาคจะเห็นได้ว่าค่าจ้างต่อเดือนเฉลี่ยสูงสุดจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ พันสี่ร้อยหกสิบสาม บาท ส่วนค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนต่ำสุดจะอยู่ที่ภาคใต้ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด บาทค่ะ เมื่อจำแนกค่าจ้างตามภาคการผลิต เราจะเห็นว่าค่าจ้างต่อเดือนของภาคอุตสาหกรรมกับภาคบริการ ค่าจ้างต่อเดือนสูงสุดจะเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แต่เมื่อดูค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนแล้ว ภาคบริการจะสูงกว่าเล็กน้อย ส่วนภาคเกษตรกรรมจะได้รับค่าจ้างต่อเดือนน้อยที่สุดค่ะ เมื่อดูที่ค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนจำแนกตามหมวดอาชีพแล้วนั้น จะเห็นได้ว่า หมวดอาชีพผู้บริหาร ผู้จัดการ จะมีค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนสูงที่สุด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปด บาท ส่วนหมวดอาชีพผู้ปฏิบัติงานฝีมือด้านการเกษตรและประมง จะมีค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนน้อยที่สุด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทค่ะ เมื่อจัดลำดับอาชีพ ห้า ลำดับแรกที่มีค่าจ้างต่อเดือนมากที่สุด จะเห็นได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาชีพนักบินจะได้รับค่าจ้างต่อเดือนสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ส่วนลำดับถัดไปได้แก่ผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ ช่างเทคนิคอากาศยาน ผู้จัดการฝ่ายการตลาด และช่างเทคนิควิศวกรรมไฟฟ้า ตามลำดับค่ะ ส่วนการจัดลำดับอาชีพที่มีค่าจ้างเฉลี่ยต่อเดือนมากที่สุด ห้า ลำดับแรก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเห็นได้ว่าอาชีพผู้จัดการจะมีค่าเฉลี่ยต่อเดือนสูงที่สุด โดยจะอยู่ที่ สามหมื่น บาท ลำดับถัดไปจะเป็นเลขานุการผู้บริหาร เภสัชกร นักคณิตศาสตร์ประกันภัย และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตามลำดับค่ะ ข้อมูลที่นำมาเสนอนี้เป็นเพียงบางส่วนของข้อมูลค่าจ้างรายอาชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าหากต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามเราได้ที่ช่องทางการติดต่อ ซึ่งมีหลากหลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์กองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน Facebook Twitter Line และ YouTube แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ เราจะนำเสนอข้อมูลในส่วนของค่าจ้างรายอาชีพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานำเสนอ แล้วติดตามกันนะคะ อ้อ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าต้องการหางาน หาคน ให้นึกถึงเว็บไซต์ไทยมีงานทำ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท doe ดอท go ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ